นี่วันนี้คุณพ่อบ้านได้ของอันใหม่มา เครื่องมืออันใหม่ ไม่ใช่ของอันใหม่ ได้อะไรมาเนาะนี่เนาะ นี่อะไรนี่ โอ้ ของแถม
อันนี้ของแถม ใบตัด ใบขัดกระดาษทรายซ้อน สองชิ้น อย่างละชิ้น มาดูด้านใน มีคู่มือ WI ภาษาไทย มีใบรับประกัน อันนี้รับประกัน 6 เดือน ตัวเครื่อง แบตเตอรี่ แบตเตอรี่ขนาด 10 เซลล์ 4 แอมป์ อะแดปเตอร์สำหรับชาร์จ แถมมาให้ ประแจ กาดบังใบ ตัวนี้ อันนี้ก็สำคัญนะเนี่ย
เอาไว้ประคอง
ใช่
เวลามันจวด มันมื่นนั่นนะ สุยปึด
ใช่ สองทาง มีสองรูนี่
แล้วแต่ใครถนัดทางไหนใช่ไหม
ใช่ แต่ปกติเขาก็ให้ใช้ทางนี้แหละ มือขวา ถ้ามือซ้ายจับแบบนี้นะ มันจะดีดเข้าหาตัวเรา
อ๋อ
แต่ว่ารอบมันต่ำไม่เหมือนของหินเจียรไฟฟ้า ตัวนี้เขาว่ามันปรับความเร็วได้สามระดับ เดี๋ยวลองใส่แบตเตอรี่ดู กดมันก็จะปรับความเร็วได้ จะเป็นขีดตรงนี้ สามขีดตรงนี้ เดี๋ยวลองใส่ใบดู เวลาถอดเปลี่ยนใบ ถ้าจะให้ดีให้ถอดแบตเตอรี่ออกก่อนนะ กันพลาด
แต่มันจะปืดเอานิ้วนี่
แต่สิ่งสำคัญต้องใส่บังใบด้วย
ไปหาไขควงแป๊บ แต่นี่ถ้าไปซื้อเมื่อวานนี่ไปร้านนั้นมาตั้ง 50 กว่าบาท แต่ถ้าเกิดไปร้านอะไรนะ DIY นะ ร้าน DIY นะ มันแค่ 20 กว่าบาท 23 หรือ 25
อันนี้ก็มาสรุปเหมือนกัน
อุ้ย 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 เห็นไหม
เวลาเราจะใช้งานนี่ หมุนไว้ไม่ต้องแน่นมาก เวลานั้นเราจะได้ขยับได้ มันก็แน่นเกิน มันมีสองฝั่งนะ
นี่ นี่ ขัดอันนี้ อันนี้ <laughs> รับหน่อย หนักจังเลย นี่เลย งานชิ้นต่อไป
โอ้
<laughs> อันนี้เป็นไม้กระท้อน มันแล้งเกินไป ฝนมันไม่ตกนาน กระท้อนยืนต้นเลยแหละ จับทำฟืน อันนี้ก็เลยไปแหนบเอามาได้แผ่นเดียว อู้ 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 ว้าว แรง
ระบบล็อก มันจะค้างอยู่เนี่ย แล้วเราจะหยุด เครื่องก็จะหยุด
อืม
คุ้ม 1,000 กว่าบาท 1,100 กว่าบาท
โอ้ อย่างดีเลย ว้าว
โอ้ แจ๋ว เนี่ย ไม่ต้องมีสายไฟ
อย่างดีเลย
เกะกะ ไปได้อ้อมบ้านเลย ไปตัดอะไรได้อ้อมบ้านเลย
มันย้าย ตัดน็อตออก มันยาวเกินไป
ถูก
ใช่ อย่างดีเลย